โอ้โห เรียบร้อยครับผม มาครั้งที่แล้วยังเห็นปลายข้าวอยู่เลย มารอบนี้ครับ ข้าวที่เขียวขจีหายหมดแล้ว เป็น อุ๊ย อันนี้มันต้นนี้นี่หว่า
กระเทียม
นาข้าวผม โอ้ ไม่ใช่กระเทียม ดูครับแม่ๆ แบบว่า ดูอะ ภาพชัดเสียงชัดไหมครับ ข่าวมาแล้วอะ
อะไร อะไรมาแล้วนะ หึ
ฮะ
อะไรมาแล้วนะ
แม่ มันช่างขาวมากเลย
อ๋อขาว เตงต้นกล้วยมันจะตายไหม
ดูสิครับ น้ำท่วมมันก็ไม่เหลือหรอก
จริงเหรอ
แต่ว่าน้ำมันท่วมเยอะมากนะ ฝนก็ตกเลยด้วย
เตงว่ามันจะท่วมถึงกี่
แล้วเราไปดูตรงนู้นปะ ตรงนู้นปะ ท่วมประมาณปลายๆต้นเดือนมันก็ตกแล้ว ดูนะครับ มัน ฝนก็มาใช่ไหม
I'm a seven
ภาพชัด เสียงชัดดีไหมครับ
get me get me get me now
นี่ผมไปซื้อต้นไม้มาปลูกเลยนะ เต็มหลังรถเลย นี่แล้วไปซื้อหัวอาหารมานะครับ ซื้อต้นไม้มาปลูกอีกแล้ว ว้าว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 น้ำท่วม เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากเลย ที่ซ้ายหน่อย วันนั้นที่เราสามารถไปดูปลิงกันได้นะ ไปดูปลิงนะ แต่วันนี้เราไม่สามารถไปดูปลิงได้แล้วนะแม่แม่ ดู เดี๋ยวให้ดูนะ โอ้โห โอ้พระเจ้า ปะ เบรกหน่อย
อุ้ยมีเรือมาอยู่บนถนนแล้วอ่ะ เจ๊ก็อยากพายเรือเล่น
ไปดิ โอ้โห ผมไม่สามารถเข้านาได้แล้ว วันนั้นที่เรามาเราอะ ขี่รถไปได้ ตอนนี้ไปไม่ได้แล้วนะ คือท่วมสูงมาก ภาพชัดเสียงชัดดีไหมแม่ แล้วโทรศัพท์มันเปิดไม่ได้ในเครื่องเนี่ย ว้า เข้านาไม่ได้ครับ หนาวก็หนาวอีกทีนี้ อู้ น้ำขึ้นเยอะมากเลยนะ โอ้ หนาวมาก ไม่สามารถขี่รถไปได้ รถขี่ได้อยู่นะครับ แต่ก็คงไม่มีใครจะขี่ไปหรอก เนาะ ก็น้ำมันท่วมจะขี่ไปทำอะไร อ๋อดูนี่ครับ ตอนนี้ทุกจังหวัดแล้วน้ำใช่ครับ ขนาดว่าฝนไม่ค่อยตกนะ น้ำมาจากโคราช นี่ครับ ฝนก็รินๆนะตอนนี้ นี่สามารถไปว่ายน้ำเล่นได้เลย ดู ดูสิครับ อุ้ยเรือปีที่แล้วก็มีเหมือนกันมีปีที่แล้วมีเรือแต่เรืออยู่ตรงนี้ โอ้น้ำเยอะมากครับแม่ๆ คิดซะว่ามันมาตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้แล้วเข้ามาสามารถเข้ามาท่วมตรงนี้ ปริมาณน้ำมันจะเยอะขนาดไหนครับ ลงไปนี่คือมิดหัวแล้วนี่บลุ๊บมิดหัวเลย ครับ น้ำเยอะมาก ขี่มานี่ขาวโพลน ขาวโพลนเลย เดี๋ยวมาดู บริเวณนาอีกทีของแม่นะ ว่าโดนน้ำท่วมไหม มันมีฝั่งตรงนู้นนะครับนู่น ก็ฝนตกรินอะ ขี้มูกไหลแล้วคุณแม่ น่าจะเป็นหวัดนะ มันตากฝนอีก ชัดไหมครับภาพชัดเสียงชัดดีไหมครับ ว้าว น้ำเยอะมาก ข้อดีของหมู่บ้านที่อยู่ใกล้แม่น้ำ เราจะได้เห็น เฮ้ย มันจะมีความอุดมสมบูรณ์มีน้ำมีท่าใช้ แต่ข้อเสีย เวลาน้ำหน้าฝนน้ำท่วมนะครับ อันนี้คือข้อเสียนะครับ ข้อดีมีน้ำมีทำนาทำอะไรได้เปรียบที่อื่น ข้อเสียนี่แหละน้ำท่วม ทำให้มีข้อเสีย ภาพชัดไหมแม่ ไม่มีใครบอกอะไรเลย นี่ นี่มีแตงโมปลูกด้วย แตงโมเจอน้ำอย่างนี้แตงโมจะไปได้ไหมอะ ไม่ชัดนั่นตัว มี ชัดครับบางท่านบอกชัด บางท่านบอกไม่ชัดจังใดเนาะ ชัดจ้า ไม่อยากรูดการ์ดนะกลัวรูดไปแล้วมันไม่ชัดอ๋อชัดใช่ไหมครับ ดูนี่ฮะ สวยมาก บริเวณอึมครึมนะ กำลังกลับนะครับกำลังกลับ ซื้อหัวอาหารให้หมานะ เดี๋ยวให้ไปดูนาอีกบริเวณหนึ่งว่าน้ำเข้าถึงอย่าง ปิดเสียงเพลงแป๊บนึง ไปจอดตรงนี้ให้หน่อยครับ ตรงนาบริเวณเนี้ย ระยองชัดครับ โอ้
แกมีแกมีนะ
โอ้น้ำเข้าตรงนี้แล้วอะ
เฮ้ยคนเล่นน้ำด้วยเอง
ฮะ เขาไม่ได้เล่นน้ำเขาใส่
เหมือน พ่อคุณหรือเปล่า
พ่อผมเหรอ ไหนลองเลี้ยวหน่อยเลี้ยว ที่ซ้ายก็ได้ โอ้ ตรงนี้ว่าสูงๆนี่โอ้ตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ แต่ก็ท่วมเหมือนกัน ตรงนี้ว่าสูงๆน้ำก็ยังเข้ามา โอ้ นี่คือบริเวณที่ติดแม่น้ำเลยนะครับดูละ เละตุ้มเป๊ะอะเบรกก่อน
แล้วเราจะไปสแพน
แล้วก็เราจะไปดูสะพาน โอ้เขารีบ
ไม่แต่ได้ยิน
เอามันเลยนะ เอามันแบบนี้เลยอะ โอ้ นี่เป็น นาอีกที่หนึ่งที่คุณแม่มาทำนาไว้อ้าว น้ำท่วมครับเรียบร้อยครับผม ไม่ต้องสืบกันเลยล่ะ โห ตรงนี้น้ำก็ท่วม โอ้โหแม่ เดี๋ยวผมมาไลฟ์สดใหม่นะผมเข้า <laughs> เฮ้ยไม่ไหวแล้ว เดี๋ยว